สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับครูสุธีเองนะครับ ในรายวิชาดนตรีนะครับ จากกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะครับ สำหรับในครั้งนี้นะครับ เราจะมาเรียนรู้ เพิ่มเติม จากครั้งที่แล้วนะครับ ในเรื่องของ โครงสร้างบันไดเสียงนะครับ จะเป็นยังไงนั้นเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ
เอาละครับนักเรียนอันนี้ ก่อนที่เราจะไป รู้จักโครงสร้างบันไดเสียงนะครับ เรามารู้จักบันไดเสียงก่อนนะครับ บันไดเสียงก็คือ ระยะของเสียงนะฮะระดับ จากเสียงต่ำไปหาเสียงสูง หรือว่าจากเสียงสูงไปหาเสียงต่ำใน 8 ขั้นนะครับ คือ 8 ตัวโน้ตนะครับ เสียงประจำขั้นที่ 1 หรือขั้นที่8เนี่ยเรียกว่าโทนิกนะครับ เป็นกลุ่มตัวโน้ตที่ เรียงตามรูปแบบที่แน่นอน คือเต็มเสียง ครึ่งเสียง และแต่โครงสร้างของบันไดเสียงนั้นๆนะครับ มีความสำคัญมากในการศึกษา ในทางดนตรีหรือต่อยอดทางดนตรีนะครับ มาบันไดเสียงนะครับ ถ้าเราศึกษากันไปลึกๆนะครับ เราก็จะได้ รู้หลายหลายอย่างนะครับ เช่น รู้ทางคอร์ด ใช้ในการแต่งเพลงนะครับ ใช้ในการปฏิบัติเครื่องดนตรีนะครับ หรือเราจะไปวิเคราะห์บทเพลงนะครับ แต่งเพลงอะไรเงี้ย ครับ แล้วก็ทฤษฎีเบื้องสูงต่อๆไปนะครับ ใช้ได้ทั้งทางปฏิบัติและก็ทางทฤษฎีเลยนะครับ แล้วมาดูธรรมชาติระยะห่างของ ตัวโน้ตสากลกันนะครับ ในที่นี้ครูจะแทน เสียง ตัวอักษรด้วยภาษาอังกฤษ ครับ C D E F G A B C นะครับ ก็ตัว C ก็แทนเสียงโดนะครับ ตัวเร ก็แทนด้วยเสียง D นะครับ ตัว E แทนด้วยเสียงมี ตัว F แทนเสียงฟา ตัว G แทนเสียงซอน ตัว A แทนเสียงลา ตัว B แทนเสียงทีนะครับ แล้วก็ ตัว C เสียงโดนะครับ นักเรียนจะสังเกตว่า ระยะห่างของ C D E F G เนี่ย ก็จะมีเต็มเสียง เต็มเสียง ครึ่งเสียง ต่อไปก็เต็มเสียง เต็มเสียง เต็มเสียง และครึ่งเสียง เป็นธรรมชาติของตัวโน้ตที่ ทำขึ้นมาแล้วนะครับ โดยมีระยะห่างที่แน่นอนแบบนี้นะครับ มาดูโครงสร้างบันไดเสียงในทาง major นะครับ บันไดเสียงทาง major นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นักเรียนจำตำแหน่งที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 นะครับ ลำดับที่ 8 นี่ก็คือตัวโน้ต ลำดับเสียงที่ 1 นั่นเองนะครับ สัญลักษณ์แบบนี้นะครับ จะมีเต็มเสียง เต็มเสียงครึ่งเสียง ก็เต็มเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียงนะครับ ในเสียงของ major นี่ก็ จะคือกลุ่มตัวโน้ตนะครับ4ตัวโน้ตวางเรียงกัน มีเต็มเสียงเต็มเสียงและครึ่งเสียง2ชุดมาวางเรียงกันนะครับ นักเรียน ตำแหน่งที่4กับ5นะครับคือตำแหน่ง ที่ เชื่อมต่อระหว่าง ชุดที่1กับชุดที่2นะครับก็จะเป็นโน้ตเต็มเสียงนะครับ โครงสร้างบันไดเสียงทาง major นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับ นี้ครูจะ ทำ ควบคู่กับไปบรรทัดหน้าเส้นไปเลยครับ ไล่ลำเสียงก็คือโดเรมีฟาซอลลาทีโดนะครับ ก็จะเป็นเต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงและครึ่งเสียงนะครับ อันนี้คือ โครงสร้างของ โน้ต บันไดเสียงทาง major นะครับนักเรียนจำรูปแบบ ครับรูปแบบของโครงสร้างไว้ให้ได้นะครับ จะใช้ อย่างนี้ไปตลอดเลยนะครับ ต่อไปบันไดเสียงทาง minor นะครับ minor ก็จะเป็นรูปแบบ แบบนี้นะครับ เราจะสร้างโครง ทาง minor ได้ไงนะครับ เขาบอกว่าจะ ให้เอา โน้ต ลำดับที่6นะครับลำดับที่6ของ ทาง major นะครับ มาเริ่มต้นใหม่นะครับ คือลำดับที่1 2 3เนี่ยนะครับ มาวางเรียงใหม่นะครับ เอาทางลำดับที่6ของ major นะครับ มาวางเรียงใหม่คือลำดับ1 2 3 4เนี่ย นะครับมาวางเรียงใหม่ ก็จะเป็นทาง minor นะครับ ถ้าทาง major ก็เป็น6 7 8นะครับ ก็จะเป็นเต็มเสียงครึ่งเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงนะครับ อันนี้ทาง minor อันนี้คือตัวอย่าง บันไดเสียงโครงสร้างบันไดเสียงทางไมเนอร์นะครับ ที่เขียนบนบรรทัด5เส้นนะครับ อันนี้ เป็นทาง A minor นะครับสเกล ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ วางเรียงไป เป็นเต็มเสียงครึ่งเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียงเต็มเสียงเต็มเสียงนะครับ ต่อไปนี้คือตัวอย่างของการ ที่จะสร้างบันไดเสียงขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้ครูจะเขียนว่าจะเป็น C major นะครับจะเป็น C D E F G A B C นะครับ ต่อไปก็เป็นบันได เสียงของ G major เราจะสร้าง บันไดเสียงต่อไปคือเรานำชุด นะครับชุดคอร์ด 4 คอร์ดบนนี้นะครับคือ G A B C ของบันไดเสียง C major มาสร้างมาตั้งต้นใหม่ แล้วก็วางเรียงลำดับ ขึ้นใหม่นะครับ ไล่เสียงไปให้ครบ 8 เสียงนะครับก็จะเป็น G A B C D E F G นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ
นะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมา ลองฝึกเขียนบันไดเสียงนะครับ ในที่นี้คุณจะ เขียนบันไดเสียง ในทางเมเจอร์นะครับ เพราะว่าได้ง่ายต่อการ จำนะครับ นักเรียนก็จำโครงสร้างของ บันไดเสียงเมเจอร์ได้แล้วนะครับแต่ที่ได้เรียนรู้มาแล้วนะครับ ทีนี้เราเริ่มจาก ง่ายๆก่อนเลยนะครับเริ่มจากเสียง โดหรือ C major นั่นเองนะครับ เรามาลองเขียนกันเลยนะครับ C major นะครับเราเขียนชื่อไว้ก่อนเลย นะครับ ฉะนั้น เราก็ใส่ตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ ตำแหน่งของตัวโน้ตตำแหน่ง 4 5นะครับนักเรียนก็จะจำว่าต้องจำไว้ด้วยว่า นะครับ การบันไดเสียงเนี่ย เมเจอร์เนี่ยจะเริ่ม จะเป็นกลุ่มตัวโน้ต4ตัวนะครับ เรียงกันนะครับ จะเป็นโน้ตเต็มเสียงเต็มเสียงและครึ่งเสียงนะครับให้เป็นโน้ต เต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียง จะมีโน้ต นะครับ กลุ่ม เตตะคอร์ดล่างกับเตตะคอร์ดบนนะ วางเรียงต่อกันนะครับ ก็จะเป็น โน้ตนะครับเต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียง ระหว่างขั้นกลางเนี่ยระหว่าง เตตะคอร์ดบนกับล่างเนี่ยก็จะมีโน้ตเต็มเสียงเป็น ตัวเชื่อมนะครับ เรามาเขียน C นะครับ จะไปเป็น F G นะครับ A กับ B แล้วก็ C นะครับ ถ้าจำไม่ได้นักเรียนจำไม่ได้ก็ใส่ตัว C D E F G A B แล้วก็ C นะครับ เขียนกำกับไว้นะครับเพื่อให้จำได้ นี้เราก็มาเขียนโครงสร้างข้างล่าง ครับ จะเป็นโน้ต เต็มเสียง ก็เต็มเสียง ต่อไปก็เป็นครึ่งเสียง ต่อไปก็เต็มเสียง ครับโน้ตเชื่อมนะครับระหว่าง คอร์ดบนกับคอร์ดล่าง เต็มเสียง ก็เต็มเสียงต่อไปก็เป็นครึ่งเสียงนะครับ นักเรียนก็จำรูปแบบนี้ไว้ นะครับ ต่อไปนะครับถ้าเราอยากจะสร้าง บันไดเสียงขึ้นใหม่ จะทำไงอ่ะ จะทำไงครับ เราก็ นำ เตตะคอร์ดบนหรือว่ากลุ่มโน้ต ด้านบนนี่นะครับ ตั้งแต่ G A B C เนี่ย มาเริ่ม มาตั้งต้นใหม่นะครับ ต่อไปนะครับนักเรียนเราก็จะมาสร้าง บันไดเสียงขึ้นใหม่อีกหนึ่งบันไดเสียง ครูบอกว่าเราก็นำอะไรครับ กลุ่มตัวโน้ตด้านบนนะครับหรือเตตะคอร์ดบนเนี่ย มาตั้งต้นใหม่มาเริ่มใหม่ นะครับ เราเขียน ตำแหน่งไว้ก่อนตำแหน่งโน้ต 2 เรามาเขียนตำแหน่งไว้ก่อนนะครับ นี้เราก็เขียนโน้ตนะครับ ในจากคอร์ดบนจะมีเริ่มด้วยตัวอะไรครับ G นะครับ ซอล ลา ที โด นะครับ ก็เริ่มเขียน โน้ตตัว G เข้าไป A B C ไป E A D นะครับโทษที ไปก็เป็น E F นะครับ ไปเป็น G จบแล้วนะครับ แล้วก็เขียนกำกับไว้ด้วยก็ได้นะครับ A B C D E F แล้วก็ G นะครับ ก็ได้1สเกล ก็จะเป็นบันไดเสียง บันไดเสียงแล้วครับ เรียน G major นะครับ โทษทีนี่ไม่ชัด ได้เสียง C G major นะครับ นักเรียนก็จะไปสร้าง ไปเขียนโครงสร้างของ บันไดเสียงโครงสร้างก็จะเป็นเต็มเสียง เต็มเสียง แล้วก็ครึ่งเสียง ไป ก็เป็นเต็มเสียงใช่ไหม เต็มเสียง เต็มเสียง ก็ อะไรครับ อันนี้โทษทีนะครับ เห็นผิด ไปเต็มครึ่งเสียงนะครับ นะครับ ทีนี้นักเรียนจะสังเกตว่า ในบันไดเสียง G major เนี่ย จะมีตัวโน้ตหนึ่งนะครับ ที่ต้องใช้เครื่องหมายแปลงเสียงก็คือ F นะครับ จะเป็น F sharp นะครับ เพราะว่า โดยธรรมชาติแล้ว เสียง มีกับฟาจะเป็นครึ่งเสียง แต่ถ้าทำไงให้ มันมีระยะห่างเป็น เต็มเสียงนะครับหนึ่งเสียงเต็มเนี่ย ก็จะ เราต้องติด ชาร์ป ที่ ตัว F นะครับ เพื่อให้มันห่างออกไป เราจะไปติดที่ตัว E ไม่ได้นะครับ ต้องติดตัว F นะครับเพราะว่าจะให้ระยะห่างออกไปนะครับไม่ได้ระยะ ห่างเข้ามานะครับ ต่อไปเพราะห่างออกไปอีกครึ่งเสียงเนี่ย ธรรมชาติ F กับ G เนี่ย ห่างกันเต็มเสียง พอดันขึ้นไปอีก ห่างขึ้นไปอีกครึ่งเสียง อันนี้จะเหลืออีกครึ่งเสียงนะครับ ก็ระยะห่างจาก F กับ G ก็เป็นครึ่งเสียงแล้วนะครับ อันนี้ได้แล้วนะครับ
เอาละครับเป็นยังไงบ้างนะครับนักเรียน ที่ได้ศึกษาเกี่ยวกับโครงสร้างบันไดเสียงนะครับหรือบันไดเสียงนะครับสเกลนะครับ เพราะมันมีความจำเป็นแล้วเป็นกุญแจสำคัญในการศึกษาทางด้านดนตรีนะครับ นักเรียนต้องเรียนรู้ควบคู่กันไปเพื่อจะได้รู้ว่า มัน มีที่มาหรือว่าเอาไปใช้ ยังไงบ้างนะครับบันไดเสียงนี่ก็มีความจำเป็นมากนะครับในทางดนตรีนะครับเพราะว่านักแต่งเพลง นักประพันธ์เพลงนักดนตรี ทั่ว โลกเนี่ยเขาก็ มีการเรียนรู้เกี่ยวกับบันไดเสียงด้วยนะครับ ในนี้ครูก็ได้สอนการสร้างบันไดเสียงไป คร่าวๆง่ายๆครับเป็นทางบันไดเสียงทางเมเจอร์นะครับ เพราะรูปแบบได้จำง่ายนะครับเพราะจะมีเต็มเสียงเต็มเสียงครึ่งเสียงนะครับ ก็นักเรียนก็ลองไปสร้างแล้วก็ลองทำบ่อยๆฝึกฝนบ่อยๆนะครับ ก็จะได้ รู้ ได้ มีความชำนาญในการสร้างบันไดเสียงนะครับ ครูก็หวังว่านักเรียน จะ ได้ความรู้ ไม่มากก็น้อยในการสร้างบันไดเสียงนะครับ ในโครงสร้างของบันไดเสียงนี้ เพื่อจะนำไปใช้ใน ชีวิตประจำวันหรือในการเรียนศึกษาทางด้านดนตรีต่อไปนะครับ สำหรับครั้งนี้ก็จบกันแค่นี้นะครับ เจอกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ